สวัสดีครับพบกับผมฮันเตอร์หรือช่องเบสตาร์นินจานะครับ คลิปนี้เรากลับมาในเกม Kamen Rider Battle War Generate นะครับผม ซึ่งผมดูในคอมเมนต์ของคันเทียนะครับ ยังไม่มีใครบอกว่าเอา Kamen Rider ตัวไหนมานะครับผมซึ่งถ้าเกิดยังไม่มีเนี่ย ผมก็ให้โอกาสอยู่นะครับ ให้โอกาสว่าจะเอา Kamen Rider ตัวไหนมาเล่นนะครับผมหรือจะให้ผมเล่นนะครับผม ซึ่ง part ที่แล้วเนี่ยเราเพิ่งจะไปปะทะกับไฟมานะครับผม ตอนนี้เรามาอยู่ในเรื่องของเบสนะครับผม เอาล่ะ เริ่มเลยกันดีกว่านะครับผม
みんなは俺が守る。
ขอเดี่ยวนะครั้งนี้ขอเดี่ยว ผมได้ปรับเสียงเพลงยันนอ ยังไง ต้องโอสนี่
ああ、もうしつこいな。
เออได้คลิป เออ
アンデッドを封印する。あんたを敵と思うことにする。
โอ้
俺は何の考えもなしに戦っていたわけじゃない。
เออ เออ
今までの
เออ
全然違う。
ยังไม่ได้เปลี่ยนร่างนะจังหวะนี้
必ず戻ってきます。それまでは。
เอาเลยก่อน ไรเดอร์คีด
どうなっているんだ。
เปลี่ยนเป็น โอ้ ไรเดอร์คีดแบบรวมฝูง อ๋อตัวหายไปไหนหมดอ๋ออยู่นี่เจอแล้ว กลับร่างเดิม เราใช้มอเตอร์ไซค์ไปเลย มา ต้องทำลายอันนี้นะครับผม มาเป็นฝูง
なんだ？
และโอ้นี่ปิงนี่ปิง ทำลาย นี่พลังการทำลายล้างสูงมาก
俺に構わず逃げろ。
次はどのメダルでいこうかな。
มาสิ มาทากับ โจ๊กเกอร์นะฮะ มันเป็นตัวโจ๊กเกอร์มันเป็น อัลติเมท สู้ไม่ได้หรอกโจ๊กเกอร์หรอก สู้พลังอนาคตไม่ได้ ไรเดอร์คิด เบดเปลี่ยนเป็นเบด คินนะครับผมมา อ๋ออย่าเจองั้นเหรอได้เดี๋ยวจัดให้ มาเบดไปแล้วกับ พระอนาคต สู้ไม่ได้หรอกเบดสู้ไม่ได้หรอกเบดสู้ไม่ได้ ไรเดอร์คิดมันเลย นี่จบอย่างสวยงาม เอาละก็จบกลับไปแล้วนะครับกับ ในเรื่องของเบรกนะครับผมซึ่งยังไม่มีใครขอไว้ว่าให้เอา Kamen Rider ตัวไหนมาเล่นหรือจะให้ผมเล่นนะครับผม เพราะว่าผมเคยบอกไปคลิปของไฟแล้วว่า ผมจะเล่นตั้งแต่คลิปไฟเลยซึ่งยังไม่มีแสดงว่า ยังไม่มีใครขอเล่นนะครับผม ถ้าเกิดคลิปนี้ยังไม่มี ก็ผมก็จะเล่นไปเรื่อยๆนะครับผม ในเรื่องต่อไป ฮิบิกินะครับผมฮิบิกิจะเกี่ยวกับพวกปีศาจนะครับผมถ้าตามเรื่องนะครับผม เอาล่ะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ในช่องเบนสตาร์นิจานะครับคลิปอัพวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย